สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง เบเบิร์ด Channel นะครับผม วันนี้จะพาดูทุกคนการเตรียมงาน เตรียมของเดินทางไปงานวันที่ สิบเก้า ที่จังหวัดโคราชนะครับ อันนี้เป็นงานโดดๆครับพี่น้องครับ เป็นงานเดียวๆ พ่อรับไว้นะครับ ตอนนี้ ก็ได้เตรียม อ่า ชุดขึ้นแล้วกระบะ เพลงต่างๆ ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เราก็จะรถ รถคันนี้ไป อันนี้เป็นรถ อ่า อุปกรณ์การแสดงนะครับ กระเสียวใช้คันนี้ไปพี่น้องครับ แล้วก็รถบัสของเราก็จะไปสองคันนะครับ รถบัสแดนเซอร์ก็จะไปแค่สองคัน มันจะเป็นรถผู้ชายกับรถแม่หญิงครับ คันนี้อย่างนอนอ่ะ เขามีอะไรนะ อันนี้กำลังกำลังทำความสะอาดหรือเปล่า อีพ่อโกเฮ็ดความสะอาด ครับ ตอนนี้ที่บ้านพักที่ อ่า เอิ้นว่าอันนี้ซะเนาะ เอิ้นว่า ที่ครัว โรงอาหาร ที่โรงอาหารหรือ โดมซ้อมเล็กนะครับ กำลังปูกระเบื้อง พอ พอปูกระเบื้องแล้วพี่น้องครับ เพื่อความเย็นความสะดวกสบายให้กับทีมงาน ที่จะเข้าบ้านพักในเร็วๆนี้นะครับ อืม กำลังทากระเบื้องเลย พัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องครับ กระเบื้อง อันนี้เป็นครัวของเราในยาม ในยามแดนเซอร์เข้าบ้านพักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครัวใหญ่ มารอบนี้ก็สิเย็น บัดทีนี้ญ้อนมีกระเบื้องแล้ว มีกระเบื้องก็สิว่าก็สิติดฝ้าอีกซะล่ะเนาะ <laughs> นี่นะครับ ตัวนี้กำลังเป็นกระเบื้อง เย็นๆบัดทีนี้ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนเลยนะครับ ที่ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยเจอกันวันที่หนึ่งนะครับผม เจอกันวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึงนี้นะครับ ปฐมนิเทศ แดนเซอร์ใหม่ของเรา พร้อมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ อันนี้ทีมห้องชุดก็กำลัง ทำงาน ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ คันพี่น้องได้มาได้มาสัมผัสนี่ก็สิคิวกาวแรงตอนนี้ วินได้บ่นี้พี่น้องครับ อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับเขียนยังไม่ได้เยอะ เป็นชุดใหม่พี่ๆกำลังตกแต่ง
น้องแล้วนะ
ให้จากตัวแล้วชุดนี้
สองค่ะ
บอล
เตี่ย
รวมๆหมดแม่
รวมๆหมดก็
ฮอดยี่สิบไป
ถึงแล้ว เราทำเป็นทีละอย่าง
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมชุดนี้
ใช่แล้ว
ชุดนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วก็จะเป็นอุ้ยมันดูไม่ได้ใช่ไหม มันดูไม่ได้ใช่ไหม
ก็ได้อยู่แต่ยังไม่ให้อยากดู
ไม่ให้ดูหมด
ต้องให้หัวหน้ามาถ่ายก่อน
ต้องหัวหน้าเป็นผู้นำก่อน แต่ก็ได้เยอะแล้ว
ให้หัวหน้ามาถ่ายก่อน
แล้วก็ติดไปสลับไปม่วงขาวม่วงขาว
ก็จะเสียว่า
ทั้งเฮ็ดงานทั้งด่ากันเนาะสูโอ
อืม <laughs>
บอกพนักงานใจเกินร้อยแต่ละคน
นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยกลับจากกลับจากอ่ะงานวันที่สิบเก้าก็จะได้มาล้างห้องน้ำถ่าพี่น้องแล้วครับก็จะได้มาล้างห้องน้ำตัดหญ้าทำความสะอาดถ่าพี่ถ่าน้องต้อนรับพี่น้องทุกคนเจอกันวันที่หนึ่งสิงหานะครับแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้วันที่สิบเก้าก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยที่จังหวัดโคราชด้วยนะครับผมพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับแม่แตนชิโร่ไปใส่ว่า